เหมือนเราเคยมานะความรู้หมายจำเกี่ยวสถานที่ ท่านลองนึกดูเราเจอคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยในชาตินี้ พอท่านไปเจอปุ๊บรู้สึกชอบจังเลย ชอบแบบไหนก็แยกออกไปอีกตามสัญญากรรม แยกออกไปรู้สึกชอบแบบพี่ชายชอบแบบพ่อชอบแบบแม่ชอบแบบอยากมาเป็นผัวเป็นเมีย นั่นคือสัญญากรรมเกี่ยวกับบุคคล สัญญากรรมนี้มันก็จะเปล่งออกมา ในตามวาระอันเหมาะสม ท่านมาวัดนี้ท่านถูกจริตกับวัดนี้ท่านก็ชอบ ไปถูกจริตกับวัดนี้ท่านก็ไม่ชอบเป็นเรื่องของสัจธรรมไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ขอให้ท่านทั้งหลาย ให้รู้ในสมาธิที่ฉันบอกนี้ว่าคือสัญญากรรมหนึ่งในขันธ์ห้า พอท่าน ได้เจอสภาวะในสมาธิสัญญากรรมเฮ้ยทำไมเราเห็นพระพุทธรูป โอ้ชอบมาก เนี่ยท่านค่อยๆตามไปนะหายใจเข้าว่าพุทออกว่าโธ เห็นมังกรพญานาคเห็นเทวดาเห็นครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เห็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว คำว่าเห็นคือเห็นด้วยอะไรเห็นด้วยจิตครับ เห็นด้วยจิตนะบางคนก็จะเป็นภาพบางคนก็จะเป็นความรู้สึกก็คือจิตนั่นเอง ทีนี้ทำยังไงขณะที่เราหายใจเข้าว่าพุทออกว่าโธ เราผ่านสเต็ปสภาวะธรรมเวทนาความฟุ้งซ่านมาสู่สภาวะธรรมสงบ ร่างกายแข็ง นะร่างกายแข็งร่างกายเอียงแต่มันนิ่งสงบเราไม่หลับจิตมันไม่หลับแล้วมันไปเกิดสัญญากรรม ทำให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ทำยังไงที่จะดับสัญญากรรม ค่อยๆฟังกันต่อไป หากเราหลงเราก็จะโอ้ดีใจเห็นแสงเห็นพระเห็นเทวดาใช่ไหมครับ ตรงนี้พอหลงปุ๊บ มันจะเกิดอะไรท่านต้องรู้ การเจริญสติกรรมฐานท่านต้องรู้อย่างละเอียดไปเรื่อยๆรู้อะไรรู้กับตัวท่านนั่นแหละไม่ได้รู้กับสิ่งที่คนนั่งข้างๆเลย ทำยังไง มันจะหลงแล้วกลายเป็นยังไงโอ้โหคราวนี้แหละ มโนไงครับ มโนคือการสร้างภาพขึ้นมาเอง โดยขาด สติ มันหลงพอหลงเสร็จมันไหลเลย